พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมแป๊ะอ้วนนะครับ วันนี้เรามาทำแกงส้มมะรุม ใส่กะทินะครับถ้าแถวบ้านผมเขาเรียกว่า แกงคั่วมะรุมนะครับแกงคั่วส้มนั่นแหละนะครับแกงคั่วส้มได้ทั้งฟักได้ทั้งมะรุมแล้วก็ผักบุ้ง นะครับแกงส้ม <laughs> ใส่มะขามใส่กะทิ นะครับนี่ก็เป็นมะรุมก็ประมาณโลครึ่งนะครับครอบครัวใหญ่ เยอะหน่อย แล้วนี่ก็คือเครื่องแกงส้มนะครับ ผมแกงง่ายๆนะครับเอาแค่นี้นะครับ จะเป็นแกงกุ้งนะครับวันนี้กุ้งตัวโตมากๆเลย นะครับผมก็เลยแกะหางออกไปด้วยนะครับจะได้กินง่ายหน่อย นะครับถ้ากุ้งตัวเล็กเราก็จะเว้นหางเอาไว้ให้มันก็สวยงาม นะเวลากินก็ก็ต้อง เลอะไม้เลอะมือหน่อยต้องจับหางกุ้ง อันนี้กุ้งตัวใหญ่ผมก็เลยลูดหางทิ้งไปเลยนะครับ มีน้ำส้มมะขามคั้นเอง หนึ่งถ้วย แล้วก็มีอ่านี่น้ำพริกแกงส้ม นะครับน้ำพริกแกงส้มนี่ก็ประมาณสองขีดนะครับอันนี้เรากะกะเอาละนะครับไม่ใช่สูตรมาตรฐานอะไรเลยนะครับแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บเนี่ยก็ประมาณสัก เกือบเกือบจะสองช้อนโต๊ะนะครับก็เป็นก้อนแข็งเพราะว่าใส่ตู้เย็นเอาไว้ นะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับเครื่องปรุงที่จะ มาปรุงรสชาติของแกงคั่วส้ม นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นส่วนสำคัญเลยกะทิ นะครับถ้าไม่มีกะทิมันจะกลายเป็นแกงส้มธรรมดา นะครับวันนี้เป็นแกงคั่วส้มก็เพราะมีกะทิ นะครับผมใช้กะทิหนึ่งโลนะครับแยกหัวแยกหางมานะครับก็เราก็ไม่ต้องไปรวนให้เขามันอะไรมากมายนะครับ แกงคั่วส้มไม่ต้องให้กะทิเขาแตกมันอะไรมากมาย เอาละครับ ไปลงมือทำกันเลยครับ เราใส่กะทิลงไปเล็กน้อยนะครับหัวกะทิ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกแกงส้มลงไป รวนให้น้ำพริกเขาหอมนะครับให้น้ำพริกกับกะทิเขาเข้ากันดีให้มีกลิ่นหอม ไมาต้องรวนให้เขาแตกมันอะไรมากมาย นี่กะทิเขามันเดียนะครับ รวนแป๊บเดียวเขาแทบจะแตกมันแล้วนะครับ น้ำพริกก็ส่งกลิ่นหอมเดี๋ยวเราก็ เติมกะทิที่เหลือลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเติมกะทิที่เหลือลงไป มาเป็นถุงเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเติมให้เต็มเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับพอ เติมกะทิลงไปแล้วเราก็ ใส่มะรุมได้เลยนะครับ ใส่มะรุมลงไปเลย เดี๋ยวรอให้เขาเดือด จะใช้หม้อก็ได้นะครับ อันนี้ผมต้องการจะรวนกะทิให้เขาหอมกับน้ำพริก นะก็เลยใช้กระทะ ผลที่สุดแล้วเดี๋ยวเขาคงต้องเทใส่หม้อนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะครับ แต่ก่อนเดือดเดี๋ยวผมขอใส่เกลือป่นลงไปสักหนึ่งช้อนชาก่อนนะครับ ตอนนี้มะรุมเราก็เดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่กุ้งเลยนะครับ นี่นะครับพอกะว่า กุ้งเราพอจะ ลวกๆแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ปรุงรสด้วย น้ำปลา นะครับก็กำลังวาง เราใส่เกลือไปบ้างแล้วนะครับ นะครับจากนั้นเราก็ใส่ <coughs> ส้มมะขาม นะครับแล้ว เดี๋ยวเราก็ชิมเอาตามรสที่เราต้องการนะครับ เปรี้ยวหวานเค็มอะไรก็ใครชอบแบบไหนก็ปรุงไปตามนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นแสงแดดนะครับ แสงแดดทะลุหน้าต่างเข้ามาในครัว ลงกระทะพอดีนะครับ วันนี้เราแกง <laughs> พลังแสงอาทิตย์นะครับ เราแกงด้วยพลังแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับจะเห็นเป็นเส้นเส้นขาวๆนี่คือ แสงอาทิตย์ส่องเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงเช้านะครับ เกือบเกือบจะสามโมง เอาละครับหลังจากที่เรา ปรุงรสจนได้ที่แล้วนะครับ มะรุมนิ่ม ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานนะครับ ปิดไฟได้เลยครับ นะครับเนี่ยมะรุมก็เป็นมะรุมเนื้อนะครับ จนนิ่ม เอาละครับเดี๋ยวไป ตักใส่ชามเสิร์ฟพร้อมกันเลยครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทานได้เลย นะครับรสชาติกลมกล่อม นะครับตามที่เราต้องการ นะครับกินกับข้าวสวยร้อนๆ มะรุมเนื้อเขานุ่มมากๆเลย ลองไปทำกินกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ